สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาสวน ผลไม้นะครับ ในปีนี้นะครับเรา ได้ขุดบ่อระหว่าง สวนผลไม้นะครับ ก็เลยได้เอา ปลาดุกนะครับมาเลี้ยงนะครับ จำนวน200ตัวนะครับ ตอนที่ซื้อมานะครับก็ราคาตัวละ2 บาทนะครับ ตัวก็ประมาณเท่ากับ นิ้วก้อยนะครับ ดู ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ฝนตกนะครับฝนตกมาประมาณสัก เข้า2 อาทิตย์แล้วนะครับฝนยังไม่ได้หยุดเลยนะครับ ดูสวนผลไม้เรานะครับ ฝั่งนี้ก็ จะเป็นยางพารานะครับ ได้ปลูกเพิ่ม เมื่อต้นปีนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้น อะโวคาโดนะครับ เดี๋ยวพาดูสวนด้านในนะครับ หลังนะครับ แล้วก็มีต้นทุเรียนนะครับ ได้ประมาณ3 ปีแล้วครับยังไม่ยอมโตสักทีครับต้นไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ก็คือปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่ต้นอะโวคาโดนะครับเพาะเมล็ด เอาซื้อมากินแล้วก็ เอาเมล็ดเก็บไว้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับ เราลง เพิ่มนะครับ5 ต้นนะครับ ปลูกทีละน้อยนะครับไม่ต้องปลูกเยอะนะครับ ดูแลไม่ไหวนะครับ ถ้าใครมีเวลาน้อยนะครับ ให้ปลูก ทีละ10ต้นนะครับ ลงเยอะลงทีเดียวดูแลไม่ไหวดูแลไม่ทั่วถึงก็ ตายครับ ยืนต้นตาย โอ้ แก้วมังกรนะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อด้านใน ตัวนี้ก็3 ปีครับ รุ่นเดียวกันกับ ต้นที่ไม่ยอมโตเมื่อกี้นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ แก้วมังกรนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ ผลไม้ ไม่ได้ปลูกแค่อย่างเดียวนะครับ เลี้ยงปลาด้วยปีนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ